โอเค เร็วโอ้โหง่ายสูตรอยู่ในหัว
Easy easy
กูว่ามึงไวกว่าแพทย์ตัวจริงอีกว่ะ
ข้อที่ถูกต้องก็คือ 49 ผม
อ๋อมึงใช้สูตรเดียวกูเลยเหรอที่คิด x ก่อนนะใช่ป่ะ
ใช่
Stethoscope นะครับผมมีไว้สำหรับฟังอวัยวะต่อไป ยกเว้นข้อใด
ผมตอบขอไข่ม้ามครับ
เพราะว่าอะไร
ผมคิดว่าม้ามคงไม่มีเสียงอะครับ
ผมตอบขอไข่ม้ามครับ
เหตุผลอะไร
ไม่รู้ม้ามคืออะไรครับรู้จักแต่ม้ามแตกอาจจะไม่เสีย
สวัสดีครับ และนี่เราอยู่กับ SKP School วันนี้ผมในฐานะอาจารย์ใหญ่ผมเห็นว่าพวกเธอ3คนเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้ากับนักแพทย์
แพทย์เลยเหรอ
เลยวันนี้ก็เลยให้มาทดสอบกันก่อนจัดไปเด็กชายกมลศักดิ์
ครับ
อาภาน
มาครับ
วิชุการ
ครับ
เปลี่ยนชื่อเขาหมดเลย
เดี๋ยวเราจะมาให้เด็ก3คนนี้ทำทดสอบแพทย์กัน
ผมอยากเป็นสัตวแพทย์ครับ
แพทย์อะไร ชอบสัตว์รักสัตว์อ๋อ
ครับติดสัตว์ด้วยครับ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วคุณอัครพานนะครับ
แพทย์คลอดนะครับ
ทุเรศแล้ว แล้วคุณวิชุการนะครับ
แพทย์สนามก็ได้ครับ
มาผมข้อแรกหูฟังแพทย์มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสเตอร์อะไรวะ
Stethoscope
Stethoscope นะครับผมมีไว้สำหรับฟังอวัยวะต่อไป ยกเว้นข้อใดกอไก่หัวใจขอไข่ม้ามขอควายปอดงองูลำไส้
ลำไส้มีเสียงด้วยเหรอวะ
มีดิช่วงขี้ครับ
เฮ้ยห้ามลอกกันห้ามลอกกันนะครับ
อ๋อโอเคสอบอยู่ใช่ไหมครู
คุณเป็นแพทย์ข้อแรกคุณต้องมีจรรยาบรรณก่อนเว้ยกากันหมดแล้วนะครับผมถามทีละคนกันกมลตอบอะไร
ผมตอบขอไข่ม้ามครับ
เพราะว่าอะไร
ผมคิดว่าม้ามคงไม่มีเสียงอะครับ ผมเดาอะครับ
เหตุผลใช้ได้ คุณอัครพานะครับ
เอาครับผมตอบขอไข่ม้ามครับ
เหตุผลอะไร
ไม่รู้ม้ามคืออะไรครับรู้จักแต่ม้ามแตกอาจจะไม่เสีย ผมไม่รู้ว่าม้ามภาษาอังกฤษคืออะไรอะผมเรียนแต่ศัพท์อังกฤษมา
อย่างหัวใจอ่ะ
อยากใจฮะ
เด็กชายวิชุการต้องตอบอะไร
กูตอบลำไส้
เฮ้ยมาแปลก
หาความแปลกอ่ะ
กูไม่รู้ว่าม้ามมันอยู่ตรงไหน
เอาเหรอแล้วรู้ไหมลำไส้อยู่ตรงไหน
มันก็ลงมากูไม่ค่อยเห็นหมอเอาลงมาไงหมอมันตรวจอยู่แถวนี้มันไม่เลื่อนลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็น่า
มีเสียง
อ๋อ
จะไม่ได้ฟัง
ชอบไหมลำไส้
ชอบ
ฮะ
ชอบบุกชอบบุกเด็กชายคนนี้ชอบบุกเข้าบริเวณลำไส้
ไอ้เหี้ย
โอเคข้อแรกนะครับผมข้อที่ถูกต้องก็คือ ม้ามครับผม
อ่าไอ้โง่
โอ้โห
ควายลำไส้เวลาปวดขี้มันก็ได้ยินเสียง
เหี้ย
เออกอดแกนกอดแกน
แล้ว
โอเค
ไม่สนใจเรียนไง
ข้อ
ผมเรียนนั่งข้างเขาตลอดเขาอยาก
อย่า อย่าว่าเพื่อน
เข้าแต่ลำไส้
คนไข้รายหนึ่งเดินทางมาโรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บท้องอย่างรุนแรงท่านในฐานะแพทย์เนี่ยจึงทำการตรวจวินิจฉัยอาการคำถามคือไตภาษาอังกฤษคือข้อใดไตเราเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
แล้วมึงถามถึงอาการเจ็บท้องทำไมวะ
ช้อยมีตุรกีด้วยเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าอ่านนี่ไอ้สอบอยู่ เดี๋ยวเพื่อนมันรู้นะ
อ๋อ ลืมไปเพื่อนคนซ้ายอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
คองอ
งองูมีสิทธิ์นะงองูมีสิทธิ์นะผมบอกก่อน
โอเคมาเริ่มที่คุณอัครพันธ์ก่อนดีกว่าเด็กชายอัครพันธ์ตอบอะไรครับ
ตุรกีครับ
กอไก่เหรอ
ใช่
อ่านว่าตุรกี
ใช่
แขก
ไม่ผมว่ามันแปลกสุดในนี้ไงอย่างดิสโก้นี่ไม่น่าใช่
วิชุการนะครับกาข้อไหน
คิดหนีเฮีย
คิดเองข้อไหนข้อไหน
ขอไข่
คนไทยเหรอ
ไม่รู้
โอเคเพราะอะไร
ไม่รู้ไง
ต้องมีเหตุผลเราเป็นแพทย์ต้องมีเหตุผลเราเป็นนักวิทยาศาสตร์
ก็ มันคล้ายขอไข่กับขอควายมันคล้ายกันน่าจะมีอันหนึ่งถูกมั้ง
เหตุผลปัญญาอ่อนนะ กมลศักดิ์
กูไม่อยากพูดเลยว่ากูตอบขอไข่ไปอ่ะ กูตอบขอไข่เพราะว่ากูคิดว่าขอไม่ขอไข่ก็คอควายแหละเพราะว่ากอไก่กับงองูมันแปลว่าตุรกีกับดิสโก้ไง
โอเค โอเคกมลศักดิ์กับวิชุการตอบขอไข่อัครพันธ์ตอบกอไก่
ตุรกี
คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ครับผม
อ่า
ออกเสียงว่าอะไรครับคุณอิงที
คิดนี่
คิดนี่
คิดนี่นะนี่ต้อง
ไม่ใช่คิดหนีนะ ไปสัมภาษณ์โรงพยาบาลจบเลยเนี่ยไปขอเข้าฝึกงานไตคืออะไรครับ
ตอบมันก็ได้มันก็ได้
คิดนี่
คิดหนี
ขออนุญาตเลยนะ <coughs> เชอรี่เป็นแพทย์สนามในสงครามเพื่อรักษาทหารชายแดน
อ่าหมอนะ
วันหนึ่งมีทหารหนุ่มหน้าตาดีโดนยิงที่ขามารับการรักษาทหารหนุ่มได้ถามว่ามีแฟนหรือยังและเวียนมาหาทุกวันซึ่งเชอรี่ก็ชอบทหารหนุ่มเหมือนกันถ้าคุณเป็นเชอรี่คุณจะทำอย่างไร
แพทย์สนามเหรอ
เดี๋ยว อันนี้คือคำถามใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้เป็นข้อจริยธรรมทางการแพทย์
อ๋อ
โอเคกอไก่คบไปเลยคนรักกันคนคบกันก็ไม่เสียหายอะไรขอไข่วางตัวให้ดีในฐานะแพทย์ผ่านไปสักพักค่อยคบกันข้อคอควายดูใจกันไปก่อนเพราะทหารหนุ่มอาจไม่จริงใจก็ได้งองูปรึกษาพ่อแม่เพราะพ่อแม่มีประสบการณ์มากกว่าอันนี้ก็ดีจอจานนะผมมีจอจานด้วยตัดใจไปเลยเพราะตัวเองถูกส่งมาเพื่อทำหน้าที่ไม่ใช่เพื่อมีแฟน เอาละ มาดูกันว่าสามทหารเสือเราจะตอบถูกกันหรือเปล่ามาดูกันว่าใครจะได้ไปโควต้ามีเพียงหนึ่งเดียวนะ
กินน้ำได้ไง
โทษทีครับขอแห้งครับ
ตอบเลยครับ
กอไก่
กอไก่คือคบไปเลยคนรักกันคบกันก็ไม่เสียหายอะไร อาจจะถูก
อ่า
คุณอย่าเพิ่ง
อาจจะได้
คุณกมลศักดิ์ครับตอบอะไรครับ
ขอไข่ครับ
วางตัวให้ดีในฐานะแพทย์ผ่านไปสักพักค่อยคบ
ใช่
ก็คืออย่าเพิ่ง
ผมว่าความรักมันห้ามกันไม่ได้แต่ว่าถ้าปฏิบัติหน้าที่อยู่คุณควรจะต้องทำหน้าที่ให้ครบถ้วนก่อน
ก็คือจากตอนทำเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบคอควาย
ขอควายก็คือ
ความรักไม่มีปิดกั้น
ดูใจกันไปก่อนเพราะทหารหนุ่มอาจไม่จริงใจก็ได้
เออ เขาไปเป็นแพทย์สนามแล้วไปที่ไหนมันมีความรักได้แต่ว่าอาจจะโดนอึฟฟรีไง เพราะทหารทหารก็ต้องหมายปองพยาบาลอะไรพวกนี้อยู่แล้วถ้าเป็นอัครพานอะ
ข้อนี้คือวัดจรรยาบรรณกับเป็นแพทย์ใช่ไหมคำตอบก็คือ
ความรักไม่มีปิดกั้นอยู่แล้ว
ขอไข่ครับผมวางตัวให้ดีในฐานะแพทย์
ผมถูกนะตรงนี้
ถูกใช่คุณกมลศักดิ์ถูก
คนตั้งใจกันหน่อยครับอย่าตอบปั่นครับ
ผมไม่ปั่น
ไม่งั้นคุณไม่ติดแพทย์นะครับ
อาร์ตตอบอะไร
กอไก่
ทำไมถึงคิดว่าเนี่ยคือจรรยาบรรณแพทย์
มันก็แยกกันดิทำงานก็ทำงานรักก็รักไม่รู้
ไม่ได้นะตรงนี้ ไม่ได้นะถ้าคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ข้อ4นะอ่านโจทย์ดีๆนะกบวกขอเท่ากับ17กบวกขอบวกขอเท่ากับ25ขอบวกขอเท่ากับ15แล้วกบวกขอเท่ากับอะไร
ผมทดในกระดาษได้ไหม
ได้
ได้
เฮียมึงมีวิธีคิดด้วยเหรอ
มีดิวะ
ผมว่าเด็กชายวิชุการน่าจะตอบได้เขาเก่งเลขมาก
ไอ้สัตว์
เขาเคยเก่งผมว่าเขาเก่งมาก
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงคิดได้ด้วยเหรอมันคืออะไร
คิดได้
ได้
ดูโง่เลยเฮีย
คิดได้ นี่ครับเกิดการนับเลขกันเกิดขึ้น ดูจริงจังนะคุณอัครพันธ์
เก้า
คุณไม่ปิดมือถือเหรอเนี่ยคุณเข้าสอบอ่ะ
ครับไม่ติดครับแป๊บนึง
โอ้ยคุณ
ฮัลโหล
เฮ้ยดูอย่ารับด้วยอ่ะแม่โทรตามนะตรงนี้ บอกแม่สอบอยู่
ตอบอยู่แค่นี้ ลืมในสูตรแม่กู
วิชุการเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครับ
โอ้
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
โคตรโหด
ร้อยแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้วคนนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเรื่องเลข
โอเค
ผมตอบแล้ว
ไอ้โอเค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 ไอ้เหี้ยง่ายไม่มียากหรอก
งองูครับ 18
ทำไมเป็นงองูฮะ
ก็คิดว่ามันได้18เลย
คำตอบแบบนี้จบนะจบนะ
กอไก่เท่ากับ10ขอไข่7ขอควาย8
ทุกคนตอบเหมือนกันหมดไหม
อืม
เหมือนครับ
ผมตอบ18 งองูครับ
ผมตอบ 18 ครับ
ถูกต้องครับผมไม่ต้องเสียเวลาสุดยอด
เก่ง
ทำไมเหมือนกูดีใจคนเดียว มันง่ายเหรอมันดูยากมากเลย
โอเคข้อต่อมาผู้ป่วย OPD ย่อมาจากอะไรกอไก่ Outpatient Department ถูกไหมเนี่ย
อ่านช้อยมา
ถูกต้อง
ขอไข่ Obsessive Panda Disorder ขอควาย Outpatient Doctor งองู Obsessive Calling Disorder
โอเค
ตอบแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยอย่างไว
ไม่รู้ถูกว่า
อังกฤษต้องให้เขาคุณอัครพันธ์
อย่าเพิ่งพูดแบบนี้
โอเคผมตอบแล้ว
โอเคคุณกมลศักดิ์ก่อน
เอาตอบยังเนี่ย
ตอบแล้ว
ผมตอบคอควายครับ
ขอควายอ่านว่าอะไร
Outpatient Doctor
เพราะว่าอะไรแปลว่าอะไร
เพราะว่าผู้ป่วยนอกไงนอกก็เอาไง
อ๋อลงตัว
เออนอกก็เอาไงแล้วอันแรกอ่ะอันสองมันแปลกๆอ่ะมัน department
โอเค
มันห้าง
ทำไมรู้สึกคอควายแปลกนะ ตอบกอไก่ครับ
ห้างอะนะ department อะนะมันแปลออกไหม
ไม่รู้ผมตอบกอไก่ครับ
โอเคเหตุผลก็คือชื่อมันฟังได้เข้าเขาเหรอ
เออ
กอไก่เหมือนกัน
กอไก่
เฮ้ยทำไมตอบก็ไก่หมดเลยอ่ะหรือกูผิดคนเดียววะ
กอไก่อ่านว่าอะไรนะ
เอาอะไรวะเนี่ยพาเลทเหรอ
คำตอบที่ถูกก็คือกอไก่ครับผม
ไอ้เหี้ย
เออ
ควาย
เออ
ห้างหม้อ พากูเอ๋อไปด้วย
Department แปลว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็แผนก
เอาเหรอไม่ได้แปลว่าห้างเหรอ
บัฟเราไปเยอะเลย
กูงงเลยไอ้กูเอ๋อ
โอเค ผมผิดโอเคต่อไปนี้ผมจะไม่ออกตัวแรงแล้ว
ได้ไม่เป็นไรหมอต้องมีความมั่นใจเว้ย
ความมั่นใจที่ผิดๆอะนะเหี้ย department แปลว่าห้าง
ไอ้เหี้ย
ตอนคุณผ่าตัดใช่ป่ะแล้วคนไข้ดูอยู่คุณผิดอย่างเงี้ยคุณจะอุ้ย ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
ต้องคิด
แต่เขาก็ปวดท้องมึงบอกว่าเป็นมะเร็งอะ
ข้อต่อมาครับผมครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่ ลูกสาวคนโตหนึ่งคนลูกชาย3คนและลูกสาวคนเล็ก1คนไปตกปลาที่บ่อปลาซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมโดยที่เจ้าของบ่อปลาเนี่ยให้เข้าตกปลาได้ครั้งละ5คนและมีข้อแม้ว่าถ้าลูกสาวคนเล็กเข้าตกปลา แล้วพ่อจะต้องเข้าตกปลาด้วยจำนวนวิธีจำกัดคนเข้าตกปลาทั้งหมดเท่ากับข้อใดคำถามก็งงนะครับ
เชี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่ลูกสาวคนโตลูกชายสามคนเท่ากัน
เฮ้ยผมรบกวนคุณอ่านเบาๆหน่อยครับอยู่ในห้องสอบนะตรงนี้ โอเค
แบบนั้น
สูตรเดิมเลยกูเหมือนช่วงตอนเรียนจริงๆนะ
เหมือนกูเลย
โอกาสถูก 25% มันต้องออกที่กูบ้าง
อ่านก่อน
ครูครับวิธีการตอบช้ามากเลยครับ
วิชาการอย่างนี้ไม่ได้นะคนไข้ตายแล้ว
แม่งานนี้งานสุ่ม
อากพานตอบอะไรครับ
ผมตอบกอไก่264ครับ
กอไก่เนาะ
อย่าถามว่าทำไมครับแรนดอม
ซุป โอเค วิชาการนะครับ
ขอไข่ครับ
280เนาะ
อันนี้เน้นอยู่ตรงกลางด้วยอยู่ทุกการ
ผมตอบกอไก่ครับ
โอเค
เพราะว่าผมจำจีมะเขือปอแปะไปครับ
ก็คือมั่วนั่นเอง
แล้วมาลงที่กอไก่ครับ
มึงเดาเหรอ
เดาครับ
เดาทุกคนนะ
ข้อที่ถูกต้องก็คือควาย
เพราะอะไรครับครู
ให้เครดิตผมอธิบายว่ะ
คุณเป็นนักเรียนแพทย์คุณต้องไปหาคำตอบเอง
เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์ดีต้องเริ่มการตั้งคำถาม
โอ้โหเปิ ดมาอีกแผ่นหนึ่งจบเลยเฮียข้อแรก
โอเคก็โจทย์ตามนั้นครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูครับใครอ่านออกมาบอกผมด้วย
โอเคสูตรเดิม
แล้วมันมีวิธีคิดอยู่
มึงรู้ไงมึงยังอ่านโจทย์ไม่ได้เลยไอ้
โอเค เร็วโอ้โหง่ายสูตรอยู่ในหัว
Easy easy
กูว่ามึงไวกว่าแพทย์ตัวจริงอีกว่ะ ตอบแล้วครับ
กมลศักดิ์ตอบข้อไหนครับ
ขอไข่ครับ ใช
49
่
เท่ากับขนาดของตัวเอง มีข้อคิดในการเลือกที่ดีอากบาลนะครับ
ขอไข่ครับ
เพราะว่าเท่ากันเหมือนกัน
เบอร์
วิสุการครับผม
ขอไข่
ข้อที่ถูกต้องก็คือ 49ผม
อ๋อมึงใช้สูตรเดียวกูเลยเหรอที่คิด x ก่อนนะใช่ป่ะ
ใช่ คิด x หา y แล้วมันจะได้
ง่าย
z มาเองและ m อ่ะมันจะไปหาอีกครั้งหนึ่งในตอนสุดท้าย
M อยู่ไหนมี MC ด้วยกูจำได้ที่เดินงานอ่ะ
โอเคต่อมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
ครับ
ปกติ speak อังกฤษบ่อยไหมนักเรียน
พอได้ครับ
สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
อาร์ต
มึงปูให้
มึงไม่พูดให้กูอ่ะ
มาข้อต่อมาครับผม เป็นการเติมคำในช่องว่างให้รูปประโยคมันสมบูรณ์นะครับผม
ครับผม
We met จุดๆ a concert last summer
ครับ
กอไก่ in ขอไข่ on คอควาย at งองู to
ครับ
ผมว่าไม่น่ายากเด็กป .6 ก็ทำได้
อย่าไปพูดอย่างนั้น
อาร์ตก็พูดอังกฤษเก่ง เวลาเมาแล้วไฟแลบเลย
ไปเข้าสารบ่อย
Come on come on
ขยันพูด
ตอบนะครับ
โอเค
โอเค
เฮ้ยไม่ใช่หรอกว่ะ
Shit.
เปลี่ยนคำตอบ
มีการตอบอะไรครับอ่านให้เต็มประโยคด้วย
We met on a concert last summer.
เพราะว่าอะไรครับทำไมใช้คำว่า on
ไม่รู้
มั่นใจหน่อยคุณ
ไอ้เหี้ย
เหตุผลเลยผมคำเหตุผลเลย
กมลศักดิ์ครับ
ผมตอบขอไข่ออนเหมือนกันครับ
เพราะว่า
เราครับ
ฮะดาว
เรา
เดี๋ยวมันไม่ใช่เหตุผลครับ
We met met ก็คือช่องสองของ meet ถูกไหม
Yes
ก็คือเราพวกเราเนี่ยเจอกันที่งานคอนเสิร์ตจริงๆมันก็คงเป็น at อะแต่ผมคิดว่าผมตอบ at ไปน่าจะผิดอะผมก็เลยเดาเป็น on ไง
โอเค
อ๋อกลัวโดนหลอกใช่ปะ
เออไม่รู้ผมเดาไง
พานตอบขอไข่เหมือนกันครับ
อ๋อหมดเลย
ออกมาเลยว่า
นี่คุณลอกกันหรือเปล่า
ไม่ลอกไม่ลอกผมลองเขียนทุกอันแล้วในรูปประโยคออนน่าจะเข้าเขาสุด
เข้าปากสุดเหรอ
เออเข้าแบบเคยผ่านตาสุดอะไรเงี้ย
คุณ คุณเอาความน่าจะเป็นผมหรือเปล่า
เมบีอ่ะการเป็นหมออ่ะผมตอบขอไข่หมดเลย
และข้อที่ถูกต้องก็คือ We met at a concert last summer ครับผม
At หรอ
At หรอ at มันไม่เข้าด้วยใครคิดไว้สัตว์
พวกเราเจอกันที่ คอนเสิร์ต
อ่ะ at ก็คือที่
เมื่อหน้าร้อนที่แล้ว
At อะเหรอ at แล้วก็ต่อด้วยอะเหรอสูตรไหนเนี่ย
อ๋อ มึงคิดแค่ว่าเสียงมันเข้าไม่เข้าแค่นั้น
โอเคผมผิดผมผิดผมผิด
อ๋อ
ยอมให้ก็ได้
We are
จุดจุดจุด
in adopting adopt กอไก่ interest ขอไข่ interesting interested
อืม
มีสามข้อง่ายๆเดาไม่ยาก
ครับ Adopting แปลว่าอะไร
รู้จักแต่ interest อะ
เออกูก็รู้จักแค่นั้น
มึงถามมันรู้จัก
เด็กชายอาร์ต adopting แปลว่าอะไร
ไม่มึงถาม choice มันอะ interesting อะ
ไม่รู้เลย
พวกเรายังดีกว่าพวกเรารู้
พวกเรา
ว่าแปลว่าอะไร
adopt แปลว่ารับเลี้ยง
ยัง ยืนหนึ่ง
มาเริ่มที่กระมวลศักดิ์ก่อนเลยมั่นใจ
ไอ้เหี้ย
ผมตอบขอไข่ครับ
อ่านเต็มประโยค V อะไรอ่าน
We are interesting in adopting a dog
อ่า
เหมือนแปลว่าพวกเรากำลังสนใจที่จะรับเลี้ยงสุนัข
สนใจ
แล้วคุณอัครพานะครับใช่อะไร
อัครพันธ์ตอบ we are interested in adopting a dog
มีต่างนะ
เพราะว่ามัน adopting ติ้งไปแล้วมันจะติ้งเฮียอะไรนะ
Interested แปลว่า อ๋อเออว่า
ไอ้เฮียนี่รีบเปลี่ยนคำตอบเลย
ไม่ได้เปลี่ยน
การนะครับ
We are in Interested in a dog a dog
ตอบข้อเดียวกู
เออมันติ้งไปแล้วนี่หว่ากูโคตรควายเลยวะ
อ๋อมันติ้งด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ดูโง่ไอ้เหี้ย
โอเค ข้อที่ถูกต้องคือ interested ครับผม อันนี้คงอ่านอ๋อเป็นคำเป็น
เฮ้ยข้อนี้เพื่อนคิดได้ ข้อสุดท้าย
เหรอ
โอ้เหี้ยอะไรวะ
1 3 4 8 15 27จำนวนต่อไปคือข้อใดครับผม
ข้อนี้เพื่อนคิดได้ป้ามึงดิ
มันต้องใช้สูตรอะไรเลยดูเลขมันสัมพันธ์กันยังไง
งองู
มันสัมพันธ์กันยังไงนั่นแหละ
สัมพันธ์ที่อะไรวะชีวิตสัมพันธ์นะ
จำนวนต่อไปคือข้อใดครับ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ใช้ในการแพทย์หรอกวะตัวเลขส้นตีนอะเด็กชายเคมึงรู้ปะวะ
พอได้
จริงปะเนี่ย
ต่อแล้วด้วย
อะไรวะ
เคมั่นใจป่ะ
ไม่มั่น
ต้องตอบนะครับอย่างการแพทย์
มึงถามวิชาการเพื่อนเลิฟหน่อยเป็นไงบ้างเนี่ย
เรื่อง
แต่มันเก่งเลขไอ้อาร์ตอะ
ต้องตอบนะครับ
อ่า ช่างแม่งแล้วกันเอา
ช่างแม่ง พูดว่าช่างแม่ง
นี่ถ้าญาติคนไข้ได้ยินนี่คือแบบว่าเสียใจนะครับ
ผมอาจจะถูกก็ได้
ตอบ56ครับ
ไม่ต้องหาเหตุผลแล้วกัน อาร์ต
56
อ๋อ
ผมตอบ 48ครับ
ติด โอเค ผิดหมดแล้วผม จำนวนต่อไปคือ50
แล้วสมการมันคืออะไร
มันไม่ใช่สมการมันเป็น
เพราะอะไร
เออไม่หมายถึงกระบวนการคิดมันคืออะไร
เลข อ่ะสามตัวแรกหนึ่งสามสี่ใช่ป่ะมันเท่ากับตัวถัดไปคือแปด
8 อ่ะ
ต่อไปก็คือสามสี่แปดบวกกันเท่ากับ15แล้วก็บวกถัดไปอย่างเงี้ยทีละตำแหน่ง
โอ้ กูจะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะบอกให้คิดดีๆเลขมันนี่อยู่
รวมคะแนนครับเด็กๆรวมคะแนน
ผม5 เต็ม 10
ผม5 เต็ม 10
วิชุการอ่ะ
ท็อปมาเลยนะตัวนี้
สี่ห้าห้าเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย5หมดเลย
5หมดเลยว่ะ
เดี๋ยว
ได้เป็นแพทย์ทั้งสามคน
ได้เหรอคะแนนครึ่งเดียวได้แพ้เหรอ
นี่ไปแต่งตัวมาแล้ววะ <laughs> ไม่รู้ออกไปทำอะไรมาไปแต่งตัวมา
ถ้าผ่านอ่ะ
คุณจะเอาชีวิตคนมา50 50ไม่ได้
อ๋อโอเค
มันต้อง 80% ขึ้นไหม วันนี้ก็ลองทำสนุกๆกัน
อ่า
เป็นไงติ๊ด
ไม่ได้ว่ะ
ไปดูบุหรี่กันดีกว่าวะ เครียดแล้วด้วย
เอออะไรแบบนั้นน่ะได้อยู่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ
แล้วก็ คำถามกับโจทย์เนี่ยถ้ามันมีอันไหนผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
เพราะว่าครีเอทีฟผมเป็นคนคิดครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเหตุผลที่ครีเอทีฟอธิบายมาอาจจะไม่ถูกจริงๆก็ได้
ใช่อาจจะไม่ 100% ไงก็
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไร
แต่ครีเอทีฟผมจบทนายอ่ะผิดมาครีเอทีฟผมฟ้องเองเลย
ไม่เป็นไรเพราะ
มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งด้วย
ว่าอะไร
ใช่ SKB Store ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยเสื้อถึงสิ้นเดือนมีนา2ชิ้น 900 นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับมาดู
เอาอย่าลืมทำการบ้านมาส่งนะนักเรียน
ครับ